ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เข้าป่าคือเก่านะครับ เปิดกล้องมื้อนี้ก็เปิดกล้องอยู่กลางป่าเลยครับ วันนี้นะครับ พ่อใหญ่สิพาย่างป่าคือเก่าครับ มาเลาะห้วยบัดนี้ เพราะว่าห้วยนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำก็สิหลายนะครับ แต่มาหน้าแล้งแล้วฮอดหน้าหนาวนะครับ น้ำหมดครับ เหลือเพียงอยู่ในอ่างนะครับ เบิ่งบรรยากาศกลางป่าครับ อากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ วันนี้ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่นำครับ ขอบคุณที่ผู้ติดตามทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ มื้อนี้สิพาเลาะป่านะครับ หลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วนะครับ ย่างมาแต่เช้านะครับ ฮอดนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงนะครับ นี่นะครับ มาชมบรรยากาศกลางป่านะครับ เข้าป่ามื้อใดนะครับ พ่อใหญ่มีความสุขตลอดนะครับ ถ้าผู้ใดมักเข้าป่านำพ่อใหญ่ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิพาไปครับ ไปกันเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ กลางป่า มาดูกันนะครับ โอ้โห งามนะครับ บรรยากาศอยู่ป่านะครับ ก็พ่อใหญ่สิพาชมบรรยากาศนะครับ เบิ่งแน่นี่ ดอกไม้ธรรมชาตินะครับ นี่ ดอกไม้ธรรมชาติหลายขนาด อากาศก็เริ่มแห้งแล้งนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อใหญ่สิพาเลาะห้วยนะครับ เลาะห้วยลงไปนะครับ เบิ่งบรรยากาศนำห้วย ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ นี่ บรรยากาศ อากาศเย็นๆนะครับ นี่ โอ้ อ่างนี่น้ำใสวะ อู้ ปลาวะ อ่างนี่มีปลาเว้ย นี่ ปลาแล่นวูบวับเลย ไปนะครับ เลาะไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่พาเลาะ พาเลาะทั้งวันนะครับ วันนี้ อิหยังวะ ติงวะ อะไรติงอยู่ในอ่าง มาก่อน มีอะไรไหม อะไรวะ เขียดวะ ใส่เหี่ยซ้ำ บ่เห็นหยังวะ เหี่ยเสียซ้ำ เลาะต่อครับ นี่ครับบรรยากาศกลางป่า ผู้ใดชื่นชอบนะครับ มากับพ่อใหญ่ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิพาเลาะมื้อนี้ เลาะเบิ่งป่าครับ น้ำแห้งแล้วครับแถวนี้ น้ำแห้งแล้วนะครับ นกหลายพี่น้อง นกหลาย นกหลายขนาดเลย ดูสิ ป่านะครับ มีกอไผ่ ห้วยนี้มีกอไผ่นะครับ มีเสียงนก นก โอ้ นกหลายครับ นกหลายขนาดเลย นก พู้นบินไปแล้ว โอ้ นกหลายไว้แถวนี้ ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีนกมีหยังหลายอยู่ พู้น นกใหญ่หนู เบิ่งป่าครับ ธรรมชาติ ดูป่าธรรมชาติกันนะครับ โอ้ พู้นต้นไม้ พู้นเสียงนก เสียงนกหลายขนาด ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อครับ ป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับแถวนี้ นี่ร่องรอยหมูป่านะครับ ร่องรอยหมูป่าดุด นี่ ร่องรอยหมูป่านะครับ ป๊าด เบิ่งแน่ฮอยหมูป่าดุด นี่ เต็มหมดเลยนี่ โอ้ เบิ่งแน่พี่น้อง ฮอยหมูป่าดุด แม่นหมดนะนี่ หมูป่าก็ยังหลายเนาะแถวนี้ ว้าว นี่ครับ ร่องรอยหมูป่านะครับ ใหม่ๆ นะครับ โอ้ มันดุดมาแน่นี่ แถวนี้นี่ ใช่หมดเลยเด้นี่ นี่ครับ ร่องรอยมันดุด ป๊าด นี่ ร่องรอยหมูป่านะครับ นี่ครับ โอ้ มันดุดเอาหยังวะ ว้า หมูยังหลายวะแถวนี้ โอ้ เจอร่องรอยหมูป่า ปูแหล่ง แม่นหมดนะ โอ้ นี่ ป๊าดโธ่ หมูยังเหลือเยอะนะครับ แถวนี้หมูป่า นกก็ยังหลายครับ ป่านี้อุดมสมบูรณ์ขนาดนะครับ โอ้โธ่ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ป่านี่ เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับ น้ำแห้งนะครับ น้ำแห้งแล้วหมูป่ามันมาหากินนะครับ นี่มันดุดหากินปูนี่ นี่ โอ้ ร่องรอยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ นะครับ โอ้ มาถึงจุดนี้นะครับ จุดนี้ไม้ใหญ่นะครับ มืดเลยแถวนี้ สมบูรณ์ขนาดเลยแถวนี้ ไม้ใหญ่นะครับ โอ้ ขนาดจะเที่ยงแล้วนี่ ยังมืดอยู่เลยนะครับ แถวนี้ ขนาดจะเที่ยงแล้วยังมืดอยู่เลยนะครับ เอาต้นไม้ นี่ครับ บรรยากาศกลางป่านะครับ อุดมสมบูรณ์มากนะดูครับ โอเคเลยนะครับ ไปต่อครับ จักหน่อยก็สิล้มอยู่ดอกนี้ โอ้ย โอ้ นี่นะครับบรรยากาศ ปึ๊บ จุดนี้นะ โอ้ ไม้หัก ต้นไม้หักนะครับ เต็มเลย ไม้หักพี่น้อง นี่ ว้าว บรรยากาศกลางป่านะครับ ย่างไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ สวยๆ เลยนะครับ พระอาทิตย์ตะเงียนสิเที่ยงแล้วนะครับ ไปทางใดบัดนี้ ลมนี่ก็พอแฮงได้ หินต่างหากเลย อึ๊บ นี่คือบรรยากาศนะครับ จุดนี้โล่งสักหน่อยนะครับ นี่ ว้าว บรรยากาศโล่งๆ ครับ ต้นไม้ใหญ่ๆ นี่ เดินไปเรื่อยๆ นะครับ ว้าว บรรยากาศที่สวยๆ นะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ นี่คือธรรมชาติที่แท้จริงนะครับ ป่าที่แท้จริงนะครับ ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ นี่ อุ๊บ ว้าย อะไรครับ ปลาบ่ มีปลาบ่อยู่นี่ มีปลาไหมนะครับ น่าจะมีนะครับ จุดนี้น่าจะมีปลา นี่มันมีน้ำอยู่ น้ำยังครับ น้ำแห้ง ทันหมดปลาสิยังนะครับ ท่าน สวยเลยนะครับ ไปต่อนะครับ ป่าสวยงามมากนะครับ น้ำยังหลายครับจุดนี้ น้ำยังเหลือเยอะนะครับแถวนี้ น้ำยังไม่แห้งนะครับ โอ้ โอ้ น้ำเกาะพี่น้อง นี่ สวยมากนะครับ มีต้นไม้ ล้มนะครับ นี่ ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมาแยกก่อน ห้วยนี่ก็มีครับ ห้วยน้อยนี่ เบิ่งเลาะห้วยน้อยเบิ่งก่อนว่ามีหยัง โอ้ ห้วยนี่สมบูรณ์มากนะครับ เดินป่าทั้งวันนะครับวันนี้ โอ้ มีฮูปูครับ นี่รูปูนะครับ ถ้าหน้าฝนนะครับ ถ้าเป็นยามฝนมันก็สิออกนะครับ นี่ฮูปูหลายขนาดครับแถวนี้ โอ้ ถ้าหน้าฝนแล้วก็ได้ปูนะครับ แต่นี่มันหน้าแล้ง มันคงไม่ออกมานะครับ นี่อยู่ข้างในแล้ว บรรยากาศสวยเลยนะครับ โอ้ ไปเลยนะครับ โอ้โห โอ้ ป่าหกครับ โอ้ นี่ครับ สวยๆ เลย บรรยากาศ โอ้ งามขนาดพี่น้อง ผู้ใดมักป่านะครับ คนไหนชื่นชอบนะครับ การเดินป่าแล้วก็บรรยากาศอย่างนี้นะครับ สำหรับผมแล้วโอเคเลยนะครับ โอ้ บรรยากาศในป่าไม้เขียวๆ นะครับนี่ อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ไปต่อ โอ้ หิวข้าวแล้วครับ นี่ครับ โอ้ ปลูกต้นไทรก่อน ต้นไทรงามๆ เลยนี่ อึ๊บ นี่พี่น้อง ว้า สวยงามเลยครับ มาพักอยู่นี่แหละครับ พักใต้ต้นไทรนี่แหละ อู้ นี่ครับ สวยๆ ว้า โอเค โอเคเลยนะครับ โอเคเลย โอเคเลย แม่ สำหรับผมนะครับ คลั่งไคล้ต้นไทรนะครับ สวยมากนี่ต้นไทรนี่ ว้าวนะครับ มา มื้อนี้ก็สิพักผ่อนอยู่นี่ละ ผูกเปล พักผ่อนใต้ต้นไทรนี่แหละวันนี้นะ มา พักผ่อนก่อนนะครับ มาที่พักผ่อนก่อน หิวข้าวแล้วครับพี่น้อง หิวข้าวแล้ว ผูกเปลก่อน เปลพักผ่อนก่อนนะ ผูกใส่ตรงใดบัดนี้ ผูกนี่วะ ผูกไหนดีวะ ก็ได้นี่ ไปบัดนี้ มา มา ผูกเปลอยู่นี่แหละ นี่ โอเคเลยนะครับ ว้า อู้ แจ๋วเลยนะครับ อู้ ได้การ ได้การ ได้การเลย ได้การเลย โอ้ สบายขนาดเลยมื้อนี้ ย่างมาเมื่อยแล้วนอนพักผ่อนซะก่อนพี่น้อง อยู่นี่มันเงียบสงบนะครับ ชื่นนะครับ สบายเลย อากาศสดชื่นนะครับ โอ้ ต้นไทรนะครับ ว้าว นู่น โอ้ สวยขนาดนะครับ โอ้ สบายขนาดปะ เจ้าเมื่อยก่อนจักหน่อยพี่น้อง ยังย่างต่อเฮา เริ่มหิวข้าวแล้วล่ะ มื้อนี้เอาเสบียงมานำครับมื้อนี้ กินข้าวแล้วก็ย่างต่อครับ บ่มีข้าวก็เอาเสบียง นี่เสบียง เรามีเสบียงวันนี้ หยังนี่วะ เบิ่งก่อน เสบียงมีอะไรบ้าง นี่ นี่เสบียงของเรานะครับ มีหยังแน่ มีข้าวปุ้นนะครับ ข้าวปุ้นถ้วยหนึ่งนะครับ มีขนมครับ กินขนมก่อน แม่เชื่อ มีกะปิซ้ำ แซ่บ กินแบบคนป่านะครับ ว้า โอเคได้บัดนี้ ช้อนบ่ต้องใส่ครับ บ่ทันใส่ช้อน ใส่ไม้ตะเขียบ นี่ เราจะกินแบบคนป่านะครับ โอเคนะครับ ก็กินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ อร่อย โอเคครับ ว้า กินข้าวปุ้นกลางป่า โอเคเลยนะครับ บรรยากาศ คนป่านะครับ ไปตามใจนะครับ คิดแนวใดไปแนวนั้นนะครับ ไม่รวยแต่มีอิสระ นี่แหละครับ ผมมักแนวนี้แหละ ชีวิตผม บ่รวยก็อย่า ว่าแต่มีกิน ไปหาบรรยากาศดีๆ นะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์กลางป่าอย่างนี้ ว่า ไม่ต้องมีคนบังคับ อยู่ตามใจไปอย่างอิสระ ไม่ต้องมีคนชี้นิ้วให้ไป ไม่ต้องมีคนชี้นิ้วคำสั่งให้เราทำอะไรที่เราไม่ชอบนะครับ เกิดเป็นคน เกิดมาชาติเดียวครับ มักแนวใดก็ไปตามนั้นละ